สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็กลับคืนมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องของวันที่ 21 พฤษภาคม 2568 คือเก่านะคะ หลังจากที่แม่เพนได้นำเสนอแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ลาวคักๆนะคะของซีเซียนแล้วก็ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ของแอดมารวยนะคะ ได้ลงให้ไปแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่เพนก็ได้แนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของ 7 สำนัก มาฝากมาตอน FC ทางช่องในคลิปนี้นะคะ จะสรุป 7 สำนักคลิปนี้คลิปเดียวให้ FC ทั้งช่องนะคะ ทั้งฮานอยรวมและฮานอยแยกวันนี้นะคะ แม่เพนก็ฝาก FC ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ทุกๆคลิปที่ลงไปจะได้เด้งขึ้นหน้าจอของท่านนะคะ FC ถ้าบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปจะบ่เด้งขึ้นนะคะ หาบ่เห็นเนาะ เพราะว่าช่องใหญ่ๆเขาเจ้าจะลงมาแล้วมันจะทับถมไป ช่องเฮาเป็นช่องน้อยๆนะคะ FC ก็ฝาก FC กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แน่เนาะ อ่ะ เฮามาสรุปเอาแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของ 7 สำนักกันดีกว่านะคะวันนี้ แต่ว่าเฮามาเบิ่งผลงานของ 7 สำนักเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ ว่าเป็นจั่งใดกันแน่เนาะ ผลงานออกมาได้ดีงามบ่เมื่อวานนี้ แล้วเฮากลับไปตามของมื้อนี้กันต่อเนาะ มาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้ นอยพิเศษบนออก 121 ล่างออก 01 ส่วนฮานอยปกติบนออก 157 ล่างออก 08 แล้วก็ฮานอย VIP บนออก 373 ล่างออก 54 นะคะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดเมื่อวานนะคะ วิ่งรูด 2 กับ 3 มาทั้ง 2 ตัวนะคะ 2 ก็มา 3 ก็มา จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยก็คือมา 37 เลขออก 73 บนของนอย VIP นะคะ เข้า 1 ฮานอย ส่วนของสุดใจพารวย เมื่อวานวิ่งรูดบ่เข้า แต่ว่าจับคู่ให้เข้าอยู่เนาะ ให้มา 80 เลขออก 08 ล่างของนอยปกติ 1 ฮานอย ส่วนของแม่ลิ้วพารวยวิ่งรูด 5 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดมาทั้ง 2 ตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ พ่อเกรียงวิ่งรูดเด่นมา 3 ตัวเข้า 2 ตัวนะคะ ก็คือมา 4 กับ 5 จับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ เพราะว่าเลขกอดข้อกันมานะคะ ก็คือวิ่งรูดมาด้วยกันก็คือ 5 4 ล่างของนอย VIP นั่นเองเนาะ ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูด 1 กับ 0 1 ก็มา 0 ก็มา มาด้วยกันนะคะ จับคู่เข้าให้มา 10 เลขออกมา เลขออก 01 เนาะ ล่างของฮานอยพิเศษ 1 ฮานอย ให้ 76 เลขออก 75 57 73 นะคะ ส่วนตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้ 2 กับ 5 วิ่งรูดมาทั้งสองตัว แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ สำหรับฮานอยแยกเมื่อวานนี้ ของเขาฝากมาเนาะ วิ่งรูดมา 2 ฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ ส่วนตัวจับคู่เข้า 1 ฮานอยนะคะ ก็คือเข้าที่ 12 ให้มา 12 เลขออก 21 เนาะ เสียดายเพิ่นให้ 212 เลขออก 121 <laughs> สลับกันเนาะ เสียดายค่ะ เกือบแตกสามตัวอีกเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้หลุด วิ่งรูดมา 1 ฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษก็คือ 2 นั่นเองนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เอากามาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 21 วันนี้กันต่อเลยค่ะนะ สำหรับแนวทางฮานอยแยกก่อนเนาะ วันนี้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพนะคะ นอยพิเศษตาให้รูด 6 กับ 9 บนล่างเนาะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 60 63 90 93 ส่วนชุด 3 ตัวบนให้มามี 2 ชุดก็คือ 960 แล้วก็ 693 ฮานอยปกติตาให้รูด 6 กับ 9 เหมือนกันนะคะ บนล่างจับคู่ชุดมี 69 62 99 92 ชุด 3 ตัวบนมี 2 ชุดก็คือ 692 แล้วก็ 969 สำหรับฮานอย VIP ตาให้รูดที่ 4 กับ 7 จับคู่ชุดมี 42 45 72 75 ชุด 3 ตัวบนให้มามี 475 แล้วก็ 742 นั่นเองค่ะ ส่วนเมื่อวานนะคะ ของตาให้มาวิ่งรูดเนาะ เต็ม ตาให้มาวิ่งรูดเข้า 1 ฮานอยนะคะ มาฮานอยพิเศษมาที่ 2 เนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า วิ่งรูดเข้า 2 ฮานอยนะคะ FC ก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ นอยพิเศษมาที่ 2 นอยปกติมาที่ 5 นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ FC บอกผิดเนาะ ส่วนวันนี้ก็ได้มาแล้ว FC ทั้งช่องก็มาแคปหน้าจอพร้อมกันเด้อจ้ะ มาต่อของเขาฝากมา แคปเทื่อละอาจารย์เอาเนาะ เพราะว่าหน้าจอมันต่ำ กล้องอันขาตั้งกล้องมันต่ำค่ะ ตัวนี้ค่ะ FC ขาตั้งกล้องตัวสูง อันพี่พหัสเพิ่นอัดคลิปอยู่เนาะ ขาตั้งกล้องตัวนี้มันต่ำ แคปหน้าจอเทื่อละสำนักเอาก็ได้เนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้า มาเอาของเขาฝากมานะคะ สำหรับแนวทางฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้ นอยพิเศษให้รูดที่ 5 กับ 6 บนล่าง จับคู่ชุดมี 52 52 53 62 63 ชุด 3 ตัวบนให้มามี 2 ชุดก็คือ 563 แล้วก็ 653 ส่วนฮานอยปกติให้รูด 5 กับ 6 เหมือนกันเนาะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 54 55 64 65 ชุด 3 ตัวบน 656 แล้วก็ 654 ส่วนฮานอย VIP นั้นให้รูด 5 กับ 6 บนล่าง จับคู่ชุด 2 ตัวมี 56 57 66 67 ชุด 3 ตัวบน 567 แล้วก็ 656 เนาะ ลองแคปดูได้บ่ค่ะ FC ได้บ่ ได้อยู่เนาะ แคปหน้าจอค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ สำหรับฮานอยรวมวันนี้ตาให้วิ่งรูด 6 กับ 9 บนล่างเด้อจ้ะเนาะ วิ่งรูด 6 กับ 9 บนล่าง จับคู่ชุด 2 ตัวมี 60 63 62 66 90 92 93 แล้วก็ 99 นะคะ ส่วนเมื่อวานของตาจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าวิ่งรูดมาทั้งสองตัวเด้อจ้ะเนาะ วันนี้ตาให้วิ่งรูด 6 กับ 9 บนล่างนะคะ ฮานอยรวม จับคู่ชุด 2 ตัวมี 60 62 63 66 90 92 93 แล้วก็ 99 นะคะ มาต่อที่ของอาจารย์ไสว สำหรับของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 1 กับ 2 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 13 14 แล้วก็ 15 19 21 23 24 25 29 ชุดกันมี 11 22 แล้วก็ 76 70 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไสววันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวานนะคะของอาจารย์จับคู่ให้เข้า 1 ฮานอยนะคะ ก็คือมาฮานอยพิเศษเนาะ ให้ 10 เลขออก 01 นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเข้าทั้ง 2 ตัวเนาะ วันนี้ให้วิ่งรูดมา 1 กับ 2 ค่ะ เมื่อวานนี้ให้ 1 กับ 0 เนาะ บนล่างจับคู่ที่ 13 14 15 19 21 23 24 25 แล้วก็ 29 ชุดกันก็จะมี 11 22 76 แล้วก็ 70 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ โอเคนะคะ ได้แล้วไปต่อค่ะ มาต่อที่แนวทางฮานอยรวมของแม่ลิ้ว สำหรับของแม่ลิ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่างให้มา 3 กับ 9 วันนี้มีชุด 3 ตัวมาฝาก 3 ชุดเนาะค่ะ ก็คือ 704 491 132 ส่วนชุดเน้น 2 ตัวมี 04 51 52 32 09 ส่วนชุดรองมี 91 93 37 แล้วก็ 46 นะคะ แม่ลิ้วพารวยวันนี้ ส่วนเมื่อวานของแม่ให้วิ่งรูดมาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ วันนี้ให้วิ่งรูด 3 กับ 9 เด้อจ้ะ ชุด 3 ตัวบนมี 704 491 132 ชุดเน้น 2 ตัวมี 04 51 52 32 09 ชุดรองมี 91 93 37 และ 46 นะคะ มาเอาของพ่อเกรียงกันต่อนะคะ สำหรับของพ่อเกรียงวันนี้วิ่งรูดเด่นมาที่ 0 2 3 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวมี 04 06 05 24 25 27 ชุดรองมี 34 35 แล้วก็ 36 นะคะ 34 35 และ 26 นะคะ FC บ่ผิด ส่วนเมื่อวานนะคะของพ่อวิ่งรูดมาด้วยกันเลยเนาะ 4 กับ 5 กอดคอกันมาฮานอย VIP ล่าง แต่ว่าวิ่งรูดมาทั้งสองตัวจับคู่บ่เข้านะคะ แคปหน้าจอด้วยจ้ะ ได้หรือยังไปต่อเด้อค่ะ เอามาต่อที่แนวทางของสุดใจพารวยนะคะ สำหรับของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างให้เด่น 9 จับคู่ชุดมี 2 มี 92 93 94 62 63 แล้วก็ 64 ค่ะ ส่วนเมื่อวานสุดใจพารวยวิ่งรูดให้มา 6 บอเขานะคะ 6 บอมา แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เขาอยู่เนาะ ให้ 80 เข้าฮานอยปกติเนาะค่ะ ส่วนวันนี้สุดใจพารวยให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 9 ตัวเดียว จับคู่ชุดมี 92 93 94 62 63 แล้วก็ 64 นะคะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ มาปิดคลิปแนวทางฮานอยรวมของ ติดหมอดูเลขเด็ดนะคะ วันนี้พ่อหมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูดบนล่างมา 4 กับ 5 จับคู่ชุดมี 41 49 40 51 59 แล้วก็ 50 นะคะ ส่วนเมื่อวานของพ่อเข้าอยู่นะคะ วิ่งรูดมาทั้งสองตัว ส่วนตัวจับคู่เข้า 1 ฮานอยเนาะ เข้าที่ 37 ตรงๆ ค่ะ ส่วนวันนี้พ่อหมอดูเลขเด็ดให้วิ่งรูด 4 กับ 5 จับคู่ชุด 2 ตัวมี 41 49 5 40 51 59 แล้วก็ 50 นะคะ มาแคปหน้าจอเด้อจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยเนาะ วันนี้ก็ได้ครบจบทุกอาจารย์ด้วยจ้ะเนาะ มีสองคลิปนะคะ แนวทางฮานอยคลิปแรกจะเป็นแนวทางของสี่เซียน ส่วนคลิปที่ 2 จะเป็นสรุปแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกของเจ็ดสำนักให้กับ FC ทางช่องเนาะ เบิ่งให้ดี เบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะเนาะ เดี๋ยวจะถามหาของอาจารย์นั่นอาจารย์นี่เนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญรวบรวมเป็นคลิปเดียวให้เนาะ ส่วนมากนะคะ ฝากด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ